สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงยาตัวหนึ่งละกันที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็กินมันบ่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาป่วยจัดเลยนะครับผมเหมือนเป็นไข้หวัดเลยเนาะตอนนี้ก็พอเหมือนหายไข้หวัดเสร็จปุ๊บก็มาคออักเสบต่ออีกโอ้โห ป่วยมากๆ เอาจริงๆเป็นไข้เยอะมากเลยในช่วงที่ผ่านมา เป็นไข้เราต้องกินอะไรอะทุกคน กินยาถูกไหมยาอะไรยาลดไข้ ยาพารานั่นเองนะครับ เฮ้ย ผมก็เลยแบบมีคำถามมาว่า แล้วยาพาราเนี่ยมันมันดียังไงวะทำไมมันถึงแบบเป็นยาวิเศษวิโสเหลือเกิน เราหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำพูดมาถูกไหมว่า เวลาปวดอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปวดหัวตัวร้อน หรือว่าจะเป็นปวดกล้ามเนื้อ ปวดนู้นปวดนี้ กินพารานะครับผมช่วยหมดปวดหลังปวดฟันปวดหัวปวดนู้นปวดนี้ แม่งแก้อาการได้ทั่วจักรวาล โอ้โห มึงยาพระเจ้าชัดๆเลยนะครับ ผมก็เลยแบบสงสัยนะครับผมว่าไอยาครอบจักรวาลนี้เนี่ยมันแบบ มันทำงานยังไงกันแน่นะครับ มันดียังไงทำไมมันถึงวิเศษวิโสขนาดนั้น แล้วมันมีข้อเสียอะไรไหมเนี่ยวันนี้ก็เลยไปศึกษามานะครับผมแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นเภสัชกับหมอมา ก็ได้รับฟังคำอธิบายมาค่อนข้างจะชัดเจนเลย แล้วก็ได้เข้าใจถึงมันมากขึ้น อย่างแรกเลยนะครับ ถามว่าไอ้พาราเนี่ยยาลดไข้กินปุ๊บมันช่วยรักษาร่างกายอะไรเราไหมคำตอบก็คือยาพาราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวรักษาโดยตรงนะครับผมแต่เวลาร่างกายเราป่วยเนี่ยมันก็มักจะตอบออกมาด้วยการเป็นไข้ถูกไหมทุกคนอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นเนี่ยซึ่งเป็นไข้เองเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นไข้สูงๆมากๆเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อร่างกายได้เลยนะทำให้เราเพลียแล้วก็อาจจะทำให้ถึงกับขั้นช็อกได้เลยนะครับผมแล้วก็ไข้เดี๋ยวนี้เองเนี่ยสมัยก่อนเราจะบอกว่าแบบต้องเป็น สามสิบแปดเนาะถึงไข้สูง แต่จริงๆเดี๋ยวนี้นะครับผม สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยเราก็ถือกันว่ามีไข้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าอันนี้มันเหมือนเป็นหลักเกณฑ์ที่มันเหมือนอาจจะลดลงมาเรื่อยๆแล้วกันจริงๆมันมีคำอธิบายอยู่ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องทำคลิปแยกออกมาว่าทำไมเดี๋ยวนี้การเป็นไข้ของมนุษย์อ่ะมันถึงแบบ มีอุณหภูมิน้อยลงอ่ะแต่นับว่าดูเป็นไข้มากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวอันเนี้ยทำคลิปออกมาให้อีกทีแล้วกันแต่โอเคเอาเป็นว่าเป็นไข้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนที่ฟังคลิปอยู่อ่ะคงเคยเป็นอยู่แล้วล่ะคงไม่มีใครไม่เคยเป็นไข้นะครับแต่ทีนี้เองทำไมกินพาราแล้วเนี่ยมันถึงลดไข้ได้ในเมื่อมันบอกว่ามันไม่ได้รักษานี่มันไม่ได้แบบโอ้โหทำให้อาการป่วยเราหายไปหรือว่าปวดหัวปวดฟันปวดศีรษะปวดหลังปวดนู้นปวดนี้ทำไมพารามันทำได้คือพาราเนี่ยนะครับผมทำหน้าที่เป็นยาลดอาการปวดโดยมันไปลดที่สมองนั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยรู้สึกป่วยน้อยลงเวลากินพายาเข้าไปเนี่ยนะครับผมมันก็จะออกฤทธิ์ออกมาซึ่งมันจะออกฤทธิ์เข้าไปที่ประสาทส่วนกลางเลยนะครับผมหรือว่า Central Nervous System ซี เอ็น เอส นั่นเองครับชื่อย่อของมันและเมื่อมันถูกดูดซึมเข้าไปเนี่ยนะครับผมมันจะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า ไซโคลออกซิจิเนสในระบบประสาทส่วนกลางของเราซึ่งพอมันไปยับยั้งไอเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันก็ จะไปยับยั้งการสร้างสิ่งที่เรียกว่าโปรสตาแกลนดิน ซึ่งไอ้เจ้าโปรสตาแกลนดินเนี้ยมันเป็นสารสื่อประสาทนะครับผมเป็นสารสื่อกลางที่เรียกว่า primary mediator แล้วมันจะทำหน้าที่ให้เกิดอาการปวดในมนุษย์ขึ้นมาได้ครับ ก็คือเป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกความเจ็บปวดเนี่ยพอกินพาราเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปยับยั้งทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้สร้างความปวดขึ้นมา ตรงนี้เองก็จะนำไปสู่กลไกที่ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ได้เพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาด้วยนะครับผมก็จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยลดลง ก็เลยสามารถลดไข้ลดอาการปวดได้นะครับผม แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ไปรักษาอาการปวดตรงนั้นนะครับไอการรักษาต่างๆเนี่ยมันมาจากภูมิคุ้มกันในร่างกายหรือว่าระบบต่างๆในร่างกายที่มันซ่อมแซมขึ้นมาเองได้ แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ใช่ว่ามันจะสามารถปล่อยให้ร่างกายรักษาเองได้ทุกอาการนะครับเพราะว่าบางอาการเองเนี่ยอาจจะต้องกินยาเพื่อรักษานะยาอื่นที่ไปรักษาอะไรบางอย่างอาการต่างๆโดยตรงตรงนั้นไปเลยเนี่ยนะครับผมแต่พาราเนี่ยจะช่วยบรรเทาความปวดไปได้แล้วที่เหลือร่างกายก็อาจจะจัดการเองในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นอาการป่วยไม่มากเนาะอาจจะเป็นไข้หวัดอาจจะเป็นคออักเสบอะไรแบบเนี้ยบางทีแล้วอ่ะกินพาราทำไมถึงหายก็คือพาราเนี่ยช่วยให้เราไม่ปวดถูกไหมส่วนไอ้ที่มันค่อยๆหายค่อยๆดีขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆรักษาตัวเองมาแต่ถ้ากินยาเข้าไปเนี่ยนะครับผมมันก็จะช่วยให้เราหายเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองอ่ะพูดกันขนาดนี้โอ้โหพารานี่มันแบบมันดูดีเหลือเกินถูกไหมมันแบบมันเป็นแบบยาวิเศษสุดๆเลยอ่ะซึ่งเอาจริงๆนะการสร้างพาราขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยมนุษย์เอาไว้ได้มากมายเลยเลยครับผมมันทำให้มนุษย์เนี่ยแบบต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ดีมากๆถูกปะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ใช่ว่าพาราเองเนี่ยมันจะแบบเป็นยาวิเศษที่ไม่ได้มีแบบข้อเสียเลยนะครับผมคือพาราเองเนี่ยก็มีข้อเสียอยู่เช่นมันใช้เยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นพิษต่อตับได้นะครับผมแล้วก็ยิ่งถ้าใช้เยอะมากๆเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอาการแบบตัวเหลืองปัสสาวะเหลืองเข้มสุดๆมีอาการอ่อนเพลียหรืออาจจะรุนแรงไปถึงขั้นตับวายได้เลยคือเขาก็ไม่แนะนำให้ผู้ใหญ่เองเนี่ยนะครับกินพาราติดต่อกันเกินสิบวันโดยที่ไม่ปรึกษาแพทย์นะครับผมแล้วก็ในวันวันหนึ่งเองเนี่ยก็ไม่ควรจะกินเยอะจนเกินไปนั่นเองครับไม่ควรจะเกิน แปด เม็ดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็คือ สี่พัน มิลลิกรัม อันนี้คือในผู้ใหญ่นะเขาจะให้คิดว่าขนาดของผู้ใหญ่ที่จะกินเนี่ยคือ สิบห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับผมแล้วก็กินต่อครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะยาปกติเนี่ยอาจจะสัก ห้าร้อย ถูกไหมก็คือกินครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกิน สอง เม็ดนะครับและการกินเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะคือบางทีอาจจะกินพาราไปเม็ดนึงแล้วแต่อย่าลืมว่าบางยายาตัวอื่นที่เรากินไปด้วยเนี่ยมันอาจจะมีพาราผสมอยู่ด้วยเหมือนกันตรงนี้ก็ลองอ่านฉลากยาอะไรต่างๆให้ดีด้วยนะครับผมคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นยาที่แบบครอบจักรวาลเลยถูกไหมใช้ลดไข้ก็ได้ใช้แก้ตัวร้อนก็ได้ลดอาการปวดหัวลดอาการปวดตัวปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดนู้นปวดนี้คือแม่งลดได้หมดอะปวดฟันมึงยังลดได้อะแต่แบบว่าก็ต้องกินอย่างมีแบบ limit ด้วยนะไม่ใช่ว่าอะไรจะกิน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 อะไรแบบนี้นะครับผมก็ควรจะปรึกษาแพทย์เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยนะครับอันนี้ก็เตือนทุกคนเอาไว้ด้วยนะเพราะว่ากินเยอะๆเนี่ยมันก็มีอันตรายได้เหมือนกันอ่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่ เราเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับกระผมคงต้องขอตัวไปนอนพักผ่อนกันก่อนละกันนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ